สวัสดีค่ะ โอ้ย พี่น้องคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้า อากาศวันนี้อบอ้าวมากเลยเด้อพี่น้อง ข้อยเกียเป็ดเกียไก่หัวแต่แล้วเด้อค่ะเด้อ มา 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 มาจวดๆ กัน นี่คืออีหยัง อันนี้เป็นเมนูอีหยัง อู้ น้ำลายไหลพี่น้องค่ะ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล อันนี้เป็นบักเขือเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นซุปเห็ด ซุปเห็ดตะไครแล้วก็มะเขือนะคะ ข้อยสิพาพี่น้องมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ซุปเห็ดตะไครนี่ เป็นจั่งใดคะ เป็นตากินบ่ อุ้ย ซุปเห็ดตะไครให้พ่อใหญ่สาดกินโซ่ซะบ่นี่ บักเขือจากต้นนะคะ สวน สดๆ เด้อ บ่มีอัน เขาบอกยังไม่มีสารพิษเด้อพี่น้องค่ะ ไม่มีฉีดยาฉีดอะไรนะคะ เป็นสวนธรรมชาติ มาเบิ่งกินข้าวพี่น้องค่ะ และอีหยังอีกบัดนี้ อันนี้ก็เป็นอ่อมฮวก โอ้ พี่น้อง อ่อมฮวกค่ะ อ่อมฮวกนะพี่น้อง ซิมมันก่อน ไปซ่อนฮวกเมื่อวานเนี่ย แซ่บ เขาก็มีหลายอย่าง ตำแตง ตำแตงอร่อยไหม พี่น่าจะกินพี่น้องค่ะ ซุปเห็ดตะไคร มาพี่น้องค่ะ ซุปเห็ดตะไคร
ไปไปไป ไปมาเนี่ย ไปมา
ครับ
ไป
มะเขือหน่อยแน่พี่น้อง อร่อย โอ้ย ไปสินั่งทานได้ละ ฮ้อน ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ซุปเห็ดตะไคร
หมดพุ่น กินบ่กิน ขอให้ลองกิน กิน เอามือไว้ ไว้ครับ น้ำบด
แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายหลาย ตำเห็ดตะไคร จี่เห็ดตะไครพี่น้อง ป่นเห็ดเด้อค่ะ ป่นเห็ด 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 แซ่บหลาย กรอบ อร่อย อร่อยมาก
ป่นปลามันแพง ป่นปลามันให้ตำเห็ดนะ
ป่นปลา แซ่บอ่ะ บักคัก บักคัก บักเขือ
น่ะ ป่นปลา
หวาน หวาน กรอบ เย็น ซุบเห็ด เห็ดตะไครนี่สิหอมแซ่บ
นี่นะ ว่าอยู่นะ ไปเร็ว เร็ว กิน ไปกินไป ไป กินให้กินเร็ว เอามากินน่ะ มา
มาเด้อค่ะ
มาเลย นั่น นั่น เออ อยากจะพ่อกิน กินเลย
กินข้าวกับซุบเห็ดตะไคร ดูถูกแล้วบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดตะไครเนี่ย มีประโยชน์ ราคาแพงด้วยนะครับ กิโลละ 600 บาท
เพื่อเพ่งว่า สมหน้าเราบ่กิน บ่มาขายหมู่กูย่านแต่หมู่กูบ่มีเงินซื้อบ่ <laughs> แต่ใคร
อร่อย มีประโยชน์
ยืนบน
จนแซ่บกะเดียกะดอ กินข้าวได้แบบนี้เจริญอาหารนะพี่น้องครับ คักคัก ตักน้ำกินเลยแก้วหนึ่ง โอ้ย แซ่บแซ่บ โอ้ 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 จวดๆ เลยพี่น้อง
รุ่น
มันหวาน กรอบครับ
อีบุรุษ
แซ่บ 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 อร่อยมากๆ ฝากติดตามช่องเจ๊เปิ้ลเนี่ยเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย บาย